ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาทุกคนมาชมรถ SUV สายลุยสุดแกร่งที่กำลังเป็นกระแสในประเทศไทยตอนนี้ กับ Jeep J5 รุ่นปี 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดที่ออกแบบมาเพื่อสายผจญภัยตัวจริง พร้อมรูปลักษณ์ที่ดุดันเทคโนโลยีล้ำและขับสนุกทุกสภาพถนน ภายนอก Exterior เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก Jeep J5 2026 ยังคงเอกลักษณ์ของ Jeep อย่างครบถ้วนโดยเฉพาะกระจังหน้าทรง 7 ช่องแนวตั้งที่โดดเด่นมาพร้อมไฟหน้าเลดทรงกลมใหม่ที่ผสาน Daytime Running Light ไว้อย่างลงตัว กันชนหน้าดีไซน์ใหม่แข็งแรงพร้อมแผ่นกันกระแทก skid plate เสริมความดุดันเหมาะสำหรับสายลุยโดยเฉพาะด้านข้างรถโดดเด่นด้วยซุ้มล้อขนาดใหญ่ ล้ออัลลอย 18 นิ้วพร้อมยาง all terrain ที่ยึดเกาะได้ดีทั้งบนถนนเรียบและทางลุย ยังมีบันไดข้างแบบ Rock Slider สำหรับปีนขึ้นลงและไฟสปอตไลท์เลดบนหลังคาให้เลือกติดตั้งเพิ่มเติม สำหรับสีที่ได้รับความนิยมในประเทศไทย ได้แก่ดำด้าน Matte Black เขียวลายพราง Jungle Green และทรายทะเลทราย Desert Sand ด้านท้ายติดตั้งยางอะไหล่ที่ฝาท้าย พร้อมไฟท้ายเลดทรงตั้งเพิ่มความเท่และคลาสสิกตามแบบฉบับจี๊ป ภายใน Interior ห้องโดยสารของ Jeep J5 2026 ผสานความแข็งแกร่งและความสะดวกสบายเข้าด้วยกัน เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์กันน้ำ เหมาะกับการเดินทางแบบลุยๆ พร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังคุณภาพสูง หน้าจอ Infotainment ขนาด 10.1 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าปัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ สามารถปรับโหมดการแสดงผลได้เช่นโหมดออฟโรด ความเร็ว ข้อมูลการเดินทางและอื่นๆ เบาะคู่หน้าแบบปรับไฟฟ้าพร้อมระบบดันหลังอัตโนมัติด้านหลังมีพื้นที่กว้างพอสำหรับผู้โดยสารเต็มที่ หรือจะพับเบาะเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระก็ทำได้สะดวก มีช่องชาร์จ USB-C Wireless Charger และลำโพงพรีเมียมจาก Alpine รวม 9 ตัว สมรรถนะ Performance Jeep J5 2026 มาพร้อมขุมพลัง 2 แบบได้แก่เครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรเทอร์โบ ให้กำลังสูงสุดประมาณ 270 แรงม้า แรงบิด 400 นิวตันเมตร พร้อมเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด หากคุณชอบแรงบิดเยอะๆสำหรับการปีนเขาหรือขับลุยเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 ลิตรเทอร์โบ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ลงตัว ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4WD พร้อมเกียร์ต่ำ Low Range และล็อกเฟืองท้ายเหมาะสำหรับเส้นทางที่ท้าทายพร้อมโหมด Select Terrain 5 รูปแบบได้แก่ Auto Snow Mud Sand และ Rock ช่วยให้คุณขับได้อย่างมั่นใจทุกสภาพถนน ระบบความปลอดภัย Safety Feature ในด้านความปลอดภัย Jeep J5 2026 จัดเต็มด้วยเทคโนโลยีช่วยเหลือคนขับระดับพรีเมียม เช่น ถุงลมนิรภัย 6 จุด ระบบเบรก ABS EBD ระบบควบคุมเสถียรภาพ ESC ระบบช่วยลงทางชัน Hill Descent Control ระบบป้องกันการลื่นไถล TCS กล้องมองหลังพร้อมเส้นกะระยะ ระบบเตือนมุมอับสายตา Blind Spot Monitoring ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบเตือนขณะถอยหลัง Rear Cross Traffic Alert ระบบตรวจสอบแรงดันลมยาง นอกจากนี้ยังมีโหมดกล้องมองรอบทิศทางสำหรับการขับออฟโรดโดยเฉพาะ จุดเด่น Unique Selling Point สิ่งที่ทำให้ Jeep J5 2026 โดดเด่นเหนือคู่แข่งคือ 1. รูปลักษณ์คลาสสิกแบบ Jeep พร้อมลูกเล่นทันสมัย 2. ขับลุยได้จริงด้วยระบบ 4WD และช่วงล่างแบบ Heavy Duty 3. อุปกรณ์แต่งครบจากโรงงานทั้งไฟเลดบนหลังคาชุดสนอร์เกลและแร็คหลังคา 4. ดูแลรักษาง่ายอะไหล่เริ่มมีขายในไทยมากขึ้นและศูนย์บริการเริ่มขยาย 5. ใช้งานได้ทั้งในเมืองและลุยป่าเบาะนั่งสบายภายในเงียบพร้อมระบบช่วยขับครบ ราคา Price ราคาของ Jeep J5 2026 ในประเทศไทยเริ่มต้นที่ประมาณ 1.79 ล้านบาทสำหรับรุ่นเบนซินรุ่นดีเซลเริ่มที่ 1.95 ล้านบาท และรุ่นท็อปสุดที่แต่งครบแบบออฟโรดเต็มระบบอยู่ที่ราว 2.35 ล้านบาท สรุป Conclusion ถ้าคุณเป็นคนรักการผจญภัยต้องการรถที่พร้อมลุยในทุกเส้นทาง Jeep J5 2026 คือตัวเลือกที่ตอบโจทย์ที่สุดในปีนี้ ด้วยดีไซน์ดุดันเทคโนโลยีล้ำสมัยระบบความปลอดภัยรอบคันและขุมพลังทรงพลังมันไม่ใช่แค่รถ SUV แต่มันคือพาหนะแห่งอิสระ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณคิดอย่างไรกับ Jeep J5 รุ่นนี้แล้วพบกันใหม่ในรีวิวหน้าครับ หากคุณต้องการเวอร์ชั่นแบบมีเสียงพากย์หรือเพิ่มเติมชื่อรุ่นย่อยออปชั่นของ J5 ก็แจ้งได้นะครับ